เรื่องราวของอิงดาวเด็กสาวที่เติบโตมากับความรู้สึกบางอย่างในใจ ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ทุกครั้งที่เธอเห็นเพื่อนสนิทของพี่สาวมาติวหนังสือที่บ้าน เธอไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นมันเรียกว่าความรักได้หรือยัง รู้แค่ว่าในทุกวันหัวใจมันโหยหาอยากจะเจอแต่หน้าพี่กอหญ้า คล้ายๆกับลาบราดอร์ตัวน้อยที่รอเจ้าของอยู่หน้าประตูบ้านทุกวัน หวังเพียงแค่ได้เข้าไปใกล้กระดิกหางคอเคลียให้หายคิดถึงก็เท่านั้น ฉันสัญญากับตัวเองว่าถ้ามีโอกาสได้อยู่ใกล้พี่กอหญ้าอีกครั้ง ฉันจะสู้สุดใจ เอาทุกกลยุทธ์มาพิชิตหัวใจพี่เขาให้ได้เลย แต่ว่าความรักมันไม่ง่ายแบบนั้นนี่นา เพราะเส้นบางๆระหว่างคำว่าน้องสาวของเพื่อนกับคนที่อยากให้เป็นคนพิเศษ มันไม่ใช่อะไรที่ลบออกได้เพียงง่ายๆ ภารกิจลบเส้นกั้นระหว่างหัวใจ จะสำเร็จหรือไม่ มาเอาใจช่วยอิงดาว กับความรักที่เต็มไปด้วยความพยายาม และหัวใจที่ไม่ยอมแพ้นะคะ ในเรื่อง borderless line เลือนลบเส้นกั้นระหว่างใจ